อั้มพัชราภาซื้อแคคตัสแพงมาก อั้มพัชราภาที่หลังจากประกาศตัวเข้าสู่วงการแคคตัสได้ไม่นานนะคะ แต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าแต่ละต้นของเธอนั้นมีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ อย่างต้นล่าสุดที่อั้มพัชราภาได้เพิ่งโพสต์ลง IG นั้น ก็เป็นต้นที่พิเศษมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นต้นที่ใหญ่ อีกทั้งยังเป็นต้นที่ได้ของขวัญจากคุณพ่อกับคุณแม่อีกด้วย ซึ่งอั้มก็บอกว่าตื้ออยู่นานมากกว่าจะได้ ถึงท่านจะไม่เข้าใจว่าคือต้นอะไรที่มีราคาแพงจัง แต่ก็น่ารักซื้อให้ลูกสาวค่ะ โดยอั้มนั้นก็ได้ติดแฮชแท็กอินสตาแกรมของคุณพ่อไว้อีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าต้นไม้ก็สวยมาก แถมคุณพ่อกับคุณแม่ของอั้มก็ยังน่ารักมากๆอีกด้วยเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ